ปึ๊บ พลังคาร์บล็อกเขาเรียกว่าพลังคาร์บล็อกครับผมพลังคาร์บล็อก ตายเรียบร้อย เอาละครับทุกคนก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox แบบ The Strongest Battlegrounds นะ คิดว่าผมไอครับผมไม่รู้ว่าจะลงคอนเทนต์อะไร คือผมก็คิดคอนเทนต์นั่นแหละว่าจะไปทำการฟาร์มฟาร์มเวลแล้วก็หาตีแลกวิลเลเจอร์ แต่ว่าทีเนี้ยผมหา Advanced Protection สี่ กับ Supreme Sharpness V ผมหาแบบตั้งแต่เช้าตอนนี้บ่ายสามแล้วยังหาไม่เจอทุกคนผมก็เลยแบบ เออมันนานเกินไปแล้วผมก็เลยมาอัด The Strongest Battlegrounds ทุกคนเพราะว่าไม่มีคอนเทนต์จะลงนะ ก็คิดว่า ผมไม่รู้ว่าจะหาคอนเทนต์เกมนี้ได้ยังไงนะคือก็น่าจะตีแบบมั่วๆเอาอะ ตอนแรกผมกะจะไม่ลงเกมนี้ทุกคน เพราะว่าเกมนี้มันแค่แบบตีเล่นๆเฉยๆไม่มีอะไรอะ ก็เออแค่พูดคนเองแล้วกันเออพูดไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ไม่รู้คนดูชอบหรือเปล่านะผมก็ลงไปก่อนแล้วกันนะ ตีคนอื่นแล้วกัน นี่ มาดิ สวย ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บสวิตติด ไม่ติด ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย เอาเอา เอาอะไรวะ ชุบชุบ ชุบ เอาหลบหน้า เออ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  โอ้ โอ้เกือบตาน เอ้าปล่อยหลังกันนะโอเคตาน สีขัด <laughs> ขัดขัด <laughs> ขัดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที่ไหนแล้วอะ โอเค ผู้คนอื่นเนี่ยผู้คนอื่นไม่หนึ่งสองสาม ชื่อปล่อยไหล อ่า อ้าว ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยติดนะแต่ผมผิดทางผิดทาง พอดี เออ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  อ๋อตีไม่โดน เนี่ย นี่ไง นี่ไง ปุ๊บ มาฟันแลม เฮ้ยใจเย็นดิโอ้ ไปอยู่ สวย เอาโดนแบนเอาแต่ว่ามันเป็นคีย์บอร์ดแบนเฉยโอเค เออเออพวกนี้ผมปิงเหรอเอาไม่ได้ปิงผมนึกว่าผมปิงแหลก มาเลยเพื่อน เอาโอ้ตัวแหลกเกิน ไม่ได้โอเค ชุบเอาไม่โดน เฮ้ย นี่ตานนี่ตาน เฮ้ยเฮ้ยเย็น เอาฟันแลม โอ้ โอ้โห นี่แหน่ไม่ให้ใช้เลย อะไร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  นี่ไงดีดไปเลย เอาเอาเอา ไม่โดนได้ไงวะเออ จุ๊บ เออปล่อยละ โอ้โอ้ ใช่อยู่ ปึ๊บ พลังคาร์บล็อกเขาเรียกว่าพลังคาร์บล็อกครับผมพลังคาร์บล็อก ตายเรียบร้อย ชุบ ปุ๊บ อ่าเกิดช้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 าอ่า เฮ้ยตานตานตานโอ้ไม่ทัน ชุบ นี่ไง อ๋อ ผมตานแล้วพี่ผมตานเลือดเหลือง ไม่ โอ้ my god โอ้ต้นไม้ โอ้ตายแล้วโอเค เฮ้ยโดนแบนนะ นี่ไง หนึ่งสองสาม นี่ไงโคตรเท่โคตรอันตราย อ๋อใครไหนใครไหนใครน่ะ ไปโอ้ โคตรแรงโอ้ตาย ใครน่ะคือแปลงร่าง เปิดหมัด ไปอย่าง อืมไปด้วยกันเลย เออนี่ไง เฮ้ย เฮ้ยไม่ไงเอาเอา จากไหนเนี่ย มาสิ เฮ้ยชุบ เฮ้ยไม่โดนไม่โดนเฮ้ยชุบ ฮึบสวย นี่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  ฮึบ มาดิมาดิมาดิปุ๊บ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 ไปยัง เรียบร้อย ตา ฮึบฮึบฮึบหมุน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  โอเค เฮ้ยเฮ้ยเจน้อยเฮ้ยเฮ้ยเจน้อยเจน้อยด้วย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้าเมื่อกี้ผมปล่อยมาพอดี เออ อ้าวอะไรอ่ะ นี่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 อืม อืมโอเคดอ โอ้ย โอ้ไม่ทัน เอาอะไรอ่ะ มางงดิบอกได้ไง งงดิ สองสามมาฟันแลมเอาเนี่ย อืมโอเคได้อยู่ ทวิตติด ไม่ติด อ่ะ โอ้แรงมาก จีนอตมันยิงแรงอย่างนี้นี่เอง ได้อยู่ โอ้ยไม่ตานนิดเดียว อ้าวหลอกเคาน์เตอร์มาด้วย ฮึบอ้าวโดนด้วยว่ะ เรียบร้อย อืมอืม นี่ไงฮะ <laughs> หนึ่งเอ้ยไม่ได้คันไม่ได้คันมืออยู่ปะนึงโอ้ยใจเย็น โอ้โอ้โอ้ เข้าเต๋อ <laughs> ฮึบฮึบเอ้า อ้าวได้อยู่ เออนั่นไงบล็อกเลยทันโอ้โหตานนี่แหละ ทุกนัดหมดทุกอย่าง เฮ้ยเอ้ยปิดหน้าจอเฮ้ยมันโทษมันอันนี้มันคิดแท็บทุกคนมันคิดแท็บ มันคิดแท็บอะ อ๋อคิดแท็บเหรอ คิดแท็บคิดแท็บเหรอคิดแท็บเหรอ เฮ้ยยา เฮ้ยอย่าลุมดิน้อง โอ้เผลอปล่อยบล็อก อ๋ออะไรเฮ้ยอย่าอย่าลุม เฮ้ยอย่าลุมอย่าลุม ได้อยู่ อ่า บักเลย โอ้ย โอเคของตาล อ๋อแล้วมันค้าง <laughs> ปิง สวัสดีเพื่อน โอ้ยโอ้โดนยิง เจน ปึ๊บ เราไม่ทันอยู่ดิเอ้ยไม่ติด มันแหลกต่อก่อนเมื่อกี้ ทึบ ปึ๊บเรียบร้อย โอ้ดีนะไม่ติดเอ็นแลบ เฮ้ยบล็อกได้ไงวะ จริงไม่ต้องก็ได้เลยบอกทัน ไม่ถึง ฮึบฮึบฮึบเอ้าติดรั้ว มาดิฮึบ มาฟึบฟึบฟึบ เอาไปไหนอะ โอ้มันก็ เร็วมากโอ้ เออใครเนี่ยเองใครเนี่ยไอตมะ มาต่อเลยเพื่อน โอ้ กาโร่ไม่เห็นโอ้โคตรแรง สาม ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่ไม่โดนหลังไม่โดนหลัง ตีไม่โดน เฮ้ย ปึ๊บสวย สามปึ๊บ ไม่โดน ดักรอไปก่อนเออ เป็นไงล่ะ โอ้พูดกันนานมากเลย โอ้ระวังตัวระวังตัวมากเลยนั่นเองเนี่ย เยี่ยมจริงๆ สวย อืม เล็กกว่าแดดข้างอ๋อพลาดพลาดพลาด อืม ปึ๊บดักจอไป สวย อืม ได้เปิดใหม่ทุกคนรีโมทอะไรเนี่ย รีโมทปักธงธง ที เอส บี เป็นธง The Strongest นะ เป็นเป็นโลโก้โลโก้ Strongest อะ เป็นรูปไฟอะไรสักอย่างอะไฟสีฟ้านะทุกคน โอ้ยปิงปิงปิง โอ้แหลกแหลกแหลก เฮ้ยผมตันเลยเนี่ยพูดได้ไหมเนี่ย โอ้ตันได้เนี่ยผมปิง โอเคตัน ผมลดน้อยเกิน โอเค เออ เออเฮ้ยดัมมี่ ดัมมี่ดัมมี่ เฮ้ยบล็อกทัน โอ้โหโอ้โห เอาผมออกมาแล้วนะเอาผมโดนดันเหรอเอาผมเอาออกมาแล้วนะ โดนดันแน่เลย เพิ่มท็อปหนึ่งสามหมื่นคิวเลยเหรอสามหมื่นเกือบสี่หมื่น ผมลองฟูผมเคยพูดว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เกือบเกือบ นี่เนี่ย เอา เอายิงไหมอ่ะ เออ เออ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 โอเค อะไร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 เนี่ยเอามันงงอะไรเนี่ย ปึ๊บ อืมดักดอไป มานี่ สวยเอ้ยกิดแท็บ กิดแท็บเหรอกิดแท็บเหรอ เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ เอาละครับน้อง เฮ้ยเพื่อนอย่าขวางดิ โอเค นั่นเลยเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละ <laughs> ไม่ทำไมตัวเป็นอย่างนั้นนะ ไปไหนแล้วอะ จริงมันผมถอยแล้วมันยิงผมถอยผมถอย โอ้ เออเออเออเอาไปก็ไปไปก็ไปไปไปเถอะไม่ว่า ไปเลยไปเลย เอาเอาเขาไม่โดนเนาะ โอ้เรียนดีนะผมบล็อกทัน นี่ไงไม่โดน นี่หยิบมานี่เลยหยิบมาแหลกต่อไป เออเอาอะไรครับน้องคิดว่าจะกด parry เหรอไม่ใช่ parry กดเคาน์เตอร์ ไม่ได้เหมือนกันแหละเอาจริง เอาฟันแรม เฮ้ยโอ้พลาด อ้าวทำไงต่ออ่ะเอ้ย เอาดิเอาดิเอาดิ เอาล็อกตัวนั้นทำไมอ่ะ อย่ายุ่งดี โอ้มั่วเลยมั่วจัดเลย โอ้ โอ้โอ้โอ้ กระโดดเลย เฮ้ยอะไรวะมาย้อนอย่างนั้นนะ มาดิ มาเข้ามา ปึ๊บสวย ต่อไปต่อไป ไปไหนล่ะ โอ้แหลกแหลกผมแหลกผมแหลก เฮ้ย มึงทำอะไรอ่ะ เออเอ้า ลงทุกอย่างเลยนะ อ๋อมันแหลกเหรอมันแหลกเหรอ มันแหลกมันจะแหลกเออมันโคตรแหลกเลย แหลกหรือมันทำอะไรเนี่ย มันแหลกปะเนี่ย ฮัลโหลนี่ผมไม่แหลกอะเนี่ยผมปิงเก้าสิบเองนะไม่ไม่แหลกผมไม่เล่นแหลก อะไรเนี่ย ต้องออกไปแล้วทุกคนผมว่าจะหลุดนะทุกคน หลุดไปละ แล้วผมเล่นเล่นไฟตามะดีกว่าผมว่าอยากฝึกไฟตามะมากกว่านะ มีไปตัวละครก่อน อ่าโดนสามศพเลย เออไฟตามะแล้วกัน โอเค ได้มา damage แรงดี เฮ้ย มันเอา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  เพื่อน รอเคาน์เตอร์รอเคาน์เตอร์เฮ้ยรอเคาน์เตอร์ เฮ้ยรอเคาน์เตอร์ มาดิ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอย่าเพิ่งอ้อ โห เต็มเต็มเลย frame rate เท่าไหร่เนี่ย frame rate หกสิบโอเคผมตั้งไว้หกสิบเฮ้ย นึกว่าโดน ไปฟาร์มเกตก่อนดีกว่า แมว อ๋อเอ็งใครเนี่ยเออ โอ้ เฮ้ยอะไรอะโดเมนเหรอ โดเมนทำไมเล็กจัง ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบคอมโบหนึ่งสองสามต่อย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 อัปเปอร์คัต เพิ่งออก เข้าไปต่อ เปี้ยงโอ้โหโคตรแรงคอมโบนี้โคตรแรง เอาโดนลัด เออไม่เป็นไร อ๋ออะไรเนี่ยโอ้โอ้โหตาล โดนทุกอย่างโดนทุกอย่างเขาโดนทุกอย่างโดนทุกอย่างโดนทุกอย่าง โอเคโดนทุกอย่างผมโดนทุกอย่าง โอ้ โอ้โอเคโอมตะพอดี โอ้อะไรวะเนี่ยโคตรมั่วเลยเอ้ยอันตีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างมั่ว เคลียร์ให้มันจบไปเคลียร์ให้มันจบจบไป ไปอย่าง ให้มันจบจบไป เฮ้ย เออ เอาใส่ก่อนไม่ทัน เอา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  พยาตีกันโอ้ เฮ้ยโอ้โห นี่ไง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  นี่ไง นี่ไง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  ตาลเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็น เอาเข้าไปโดนได้ไงวะเข้าไปโดนได้ไงวะ พุจุบสองสาม ฮึบ อ๋อใครเนี่ยเองใครเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบ เกือบไปแล้วทุกคน โอ้ยแปลงร่าง เต้า โคตรแรง โอ้กระบาด ไปได้แคนเฟิลนี่ไงไปได้แคนเฟิลเขาเรียกแบ็กแดดแคนเฟิล โอ้ยเรียบร้อยอืมไปแล้วโอ้ นี่เข้าไปเลย โว้วเข้าไปเลยเอาเข้าไปเลยเอาเข้าไป โอ้ไม่ เออถลายไปเลย ผมถลายไปเลยทุกคน นี่ไงเต็มหน้าเต็มเต็มหินเลย อ่าไม่ให้ทำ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 นี่ตาลไม่ให้ทำไม่ให้ทำไม่ให้ทำ ไม่ให้ปิดไม่ให้ปิดผนึก จะมีมันจะมีผนึกเมื่อกี้ผมดูไม่ออกว่าปิดผนึกหรือเปล่า เบคอนโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อแล้วน้อง นี่ไง เอ้าอ๋อได้อยู่ ไม่ได้ละ เออเอออะไรวะงงเลย อ๋อ นี่ไง ไม่โดน What มันตัวอะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อโอ้ย โห ตานได้เนี่ยเอาเจาะเกาะเอาต่อเจาะเกาะเลยผมตานโอเค โอเคทุกคนผมว่าเอาแค่นี้ดีกว่าทุกคนเอาไม่เยอะมากก็ทุกคน ก็ยังไงก็ทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เออไม่ใช่ <laughs> กดไลค์กดติดตามให้ด้วยทุกคนก็กดแชร์จะแชร์ยังไงอ่ะเออจะแชร์ให้ใครอ่ะอืมแชร์เพื่อนแล้วกันนะ โอเคคุณขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันมากนะทุกคนถ้าทุกคนชอบ ที่ผมเล่นเกม Roblox หรือตัว Roblox แบบนี้ก็ ก็ฝากคอมเมนต์มาอีกนะว่าถ้าอยากทำต่อหรือถ้าไม่อยากทำก็ไม่ต้อง ก็พิมพ์อย่างอื่นมาแล้วกัน แต่ผมก็จะอ่านนะแล้วผมก็จะไป เอ่อเล่นนอกเล่นนอกรอบของ RLCRAFT ต่อทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย